รายการ Hd Pixel Gamer เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นมินิ game กันดึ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 นโอเค สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ ตอนนี้มา take a selfie กันนิดหนึ่งเนี่ยโอเค วันนี้เราจะมาเล่นมินิ game Sheep Wars นะครับในเวอร์ชันเออเออฟองน้ำนะครับ อันนี้เป็นเห็นผมไป search เปิดใน Google เนาะเพราะผมไม่รู้จักคำนี้ ไปเปิดใน Google แล้วเห็น ว่าเป็นเห็นเขาบอกว่าเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ ที่แปลว่าฟองน้ำครับ อ่านว่าอะไร คุณกูรู Google ช่วยผมได้ครับ
Éponge.
อิปโปมุชิ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเค ไปกันเลยดีกว่าครับ มา เราห้องแรกนะครับ the first room นี่ครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะเลือกสีที่ชื่นชอบนะครับ เฮ้ยหวัดดี โอ้โหกินอะไรกันอยู่ อือผมนี่ยืนกลางโต๊ะเลยครับอ่าฮะหวัดดี นะเพื่อนพ้องน้องพรีอุ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ย แป๊บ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 ปรับช้างก่อน ปรับช้างก่อนเดี๋ยวไม่เห็นเพื่อน เฮ้ย นี่ผมต้องไฟกับใครเนี่ย ผมสีอะไร ผมสีแดง อ๋อ ผมสีแดง โอ้โห ทำไมมัน epic อย่างนี้ ไม่ โอ้สีแดง ไม่ ฮึบ เอาละจ้า อุ้ย รุนแรงและแรงรุนตุ้มดิวะ นั่นแหละจ้า The one shot one kill นี่ครับ โอ้โห ไอ้แกะดำมืดเอ้ย ตายซะ ได้แกะดำมืดมาแล้วจ้า แป๊บหนึ่งครับเผื่อนผมมองเอ้ย โอ้โหแกะ love love ลูกไล love แป๊บหนึ่งครับ โอเค มากลับมาเลยครับ ตอนนี้สี่สามเอาเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เจ็บว่ะ เจ็บว่ะ เฮ้ย แกะม่วง ไอ้แกะม่วงเว้ย มีทุกตัวเลย โอ้โหฆ่าฉันให้ตายดีกว่า เฮ้ย โอ้โห เจ็บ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  เจ็บอยู่นะครับ เจ็บอยู่ เจ็บอยู่ถึงบอกได้ จัดทุกตัวเลย เร็ว เร็ว ทำไมไม่ spawn เลยวะ ทำไมไม่ spawn เลยครับ จะใช้ธนูแล้วนะครับ ฮะ อู้เจ็บ อู้เจ็บ โอ้โห มันแม่นมาก มันแม่นมาก แม่นจิมจิม แม่นจนอยู่ไม่อยู่เลยนะ ไอ้สี ไอ้สีส้มเอ้ย โอ้โห มีการกระจายลูกแกะด้วย โชว์โหดไปแล้ว ฮึบ เฮ้ย โอ้โห ไปไป เกือบ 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 เก๋ไอ้ไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัวนั้น ฮะ อะไร อะไร double kill double kill เชื่อเชื่อเฮ้ยไอ้นั้นตายซะนะจ๊ะ โอ้ยยิงยิงส่วนล่างได้ครับ นั่นแหละจ้า เย้แต่เสียดายโดนแย่ง kill ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้สีน้ำเงินเหลือสถานการณ์พลิกผันเลยครับ จากสีน้ำเงินได้เปรียบเฮ้ย เมื่อกี้สีน้ำเงินได้เปรียบหรือเปล่าวะ น่าจะไม่ครับ โอเคเรา จัดการสีน้ำเงินก่อนนะครับ เฮ้ย โอ้โหโดนแบบดิจิตอลอือแกะสีแดงสินะ ผมบวชแป๊บ อันตราย อันตราย อ่า มีแกะ healing ด้วย โอเคเขาอยู่ไหนแล้วล่ะเขาอยู่นั่นเหรอ ผม <laughs> ผมขออยู่ในที่ยืนที่มันเยอะๆหน่อยนะ เฮ้ยเร็วดิไอ้นี่เก่งเหมือนกัน เก่ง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 เข้าไปเก่งเข้าไปเก่งเข้าไป เก่งเข้าไปจ้า โอ้ยคนนี้ยิงรัวๆได้นี่วะ <laughs> เอาเอาเอาเข้าไปครับเอาที่คุณสบายใจครับคิดว่าทำได้ก็ทำไปครับคิดว่าทำได้ก็ทำไปไอ้นี่กระโดดนี่หว่านะกระโดดนำจำเปี้ยงเหรอ โอเค เฮ้ยไอ้แกะสีฟ้านี่มาแล้ววะลืมไปแล้วอ๋อรู้แล้ว เอ้าเหลืออยู่ตรงนี้อีกเฮ้ยโอ้โห ผมนี่รู้สึกใกล้มากรู้สึก feeling นี่มาครบเลยนะครับเฮ้ยไอ้นั่นเก่งว่ะไอ้นั่นเก่งว่ะ ไอ้นั่นเก่งอยู่ไอ้นั่นเก่งอยู่ครับไอ้นั่นเก่งอยู่ครับ ไอ้นั่นเก่งอยู่ครับ ไอ้นั่นเก่งอยู่ครับอือฝีมือไม่เบาไม่เบาถือว่าขั้นเทพ แต่ต้องไปเรียนมาใหม่นะแจ๊ ฮึบ ฮึบเอาแกะที่ว้าไปฝั่งนู้นมาให้ผมหน่อยดิ ต้องการมากเลยครับ โอเคแย่แล้ว อู้หูไอ้นี่มันเก่งอยู่เก่งอยู่ ก็แค่เปลี่ยนทิศทางไปเรื่อยๆครับ โอเคเดี๋ยวผมขอมาตรงนี้กัน ฮึบ ไปแล้วจ้าตูม แสบแสบเข้าถึงซวงซวงเข้าถึงแสบอ่ะ หูยไอ้ลูกน้อยแกะเอ้ย จัดเลยจ้า นั่นละจ้าโดนละจ้า อันนั่นละจ้าโดนอีกแล้วจ้าเป็นการยิงมุมย้อยครับ เออตึ๊บบางทีเราไม่จำเป็นต้องเคลื่อนที่ก็ได้เนาะ เราก็จะชนะเขาได้เหมือนกันครับ เพราะว่าบางทีเขาก็ขยับไปมาไงทำให้เขาเสียศูนย์ในการเล็งยิงครับ ไปแล้วจ้า โอ้โหยอะไรอะไรโอ้โหความมืดมิด บันบันมาชนเอ๋ยบันมาชนครับ ได้อีกอันหนึ่ง ได้อีกอันหนึ่งเอาเฮ้ยโอ้โหตกไปเฮ้อะไอ้แก่น้อยเอ้ย วู้โคตรโฉดนั่นของใครวะเนี่ย อ๋อพวกเราขึ้นไปแล้วนี่นาโอ้ไปบ้างไปบ้างไม่เอาครับอยู่ด้านล่างดีกว่าครับ จะได้เล็งวิถีย้อยได้นะครับ ฮึบ ฮึบอือไม่มาเลยเอาล่วงไปแล้ว เขาล่วงไปแล้ว นั่นไงเห็นเขาแล้วเห็นเขาแล้วเห็นเขาแล้ว เฮ้ย อะเย่ชนะครับเย่ ชนะเบล โยโยโล เย่โอเคครับก็ชนะไปแล้วครับหนึ่ง game ครับตุ้มตุ้มตุ้ม น่าโอเคครับไป game ต่อไปเลยดีกว่า เล่นกันเลยทีเดียวนะครับ อ้าวเดิน <laughs> ตอนนี้เป็นอีเวนต์ไงคนเล่นเยอะมากตอนนี้ผมขอไปอยู่ฝั่งน้ำเงินบ้างครับ อ้าวไม่ได้เหรอ impossible ไม่มีทางเหรอ <laughs> ไม่ โอเคมากันต่อเลยนะ คุณคาเคนสุด สุดน่ารักนะครับรักเกินไปนะครับ รักรักให้ตายเลยดีกว่า <laughs> โอเคมาเรามาเล่นกันเลยดีกว่าครับ จัดละจ้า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  จัดละจ้าหวัดดียิงอ่ะอู้ อู้อู้อู้ไอหนูน้อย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 ถ้าแกจะแข่งความรัวแล้วก็ได้ เฮ้ยอะไรไหนมงไหนแม่ไหนแฟร์อะไรแฟชั่นเหรอโอ้โหแฟชั่นแฟนซีจัดได้นะครับวิ่งแป๊บ เจ้าเฮือแบบดิจิตอลอุ้ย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 ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วลบแป๊บลบแป๊บ ขอแก้สักตัว <laughs> ตอนนี้ผมทีมอะไรเนี่ยผมทีมสีน้ำเงินเหรอ ใช่ผมทีมสีน้ำเงินอุ้ยอะไรเนี่ยไฟฟล็อกโอ้โหขอใช้แป๊บนะครับเดี๋ยว search Google นะครับวิธีชนะนะครับ ฮึบ ฮึบเอาเลยจ้า ฮึบ จงติดนึบพร้อมกับไอ้แกะม่วงนั่นซะ เร็วแกะม่วงแกทำอะไรหน่อยดิ โถ โถโอ้โหไอ้นั่นปล่อยกี่แกะวะเนี่ย ไอ้นั่นปล่อยกี่แกะวะเนี่ย จะโหดไปไหนเนี่ย โหโอ้โหนั่นแหละจ้าไอ้นั่นโดนพวกนั้นโดนดักแล้วครับ โดนดักไปแล้ว อุ้ยทำไมผมไม่โดนเลยวะโอ้โหโอ้โห ไม่ได้กินหรอกจ้า เฮ้ยโอ้โหเกือบตายอือ reload ครับถ้าโดนอีกจึ้งหนึ่งนี่ ไปเยี่ยม โอ้โหไปเยี่ยมมังกรกันเลย ผมนี่ซ่อนเลยครับไม่ไหวแล้ว โอ้ยเลือดเกือบหมดหลอดเกือบหมดตัวโอ้โหหมดตัวและหัวใจ อันนี้คืออะไรวะเนี่ย โยนไปก่อนแล้วกัน อู้หูใช่เลยครับของที่ผมอยากได้การระเบิดแบบ real time อีหิมะ แกจะสร้างอะไรเนี่ย ผมนี่โดดหนีเลยนะ เฮ้ยแกไฟอ่ะแกไฟอ่ะแกมังอาจไฟอ่ะครับ ได้ครับจัดไฟจัดมาครับ จัดไฟจัดมาจัดไฟจัดมา ไฟได้ไฟได้ครับโอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่โมเมนต์ดี เวแล้วเวแล้วหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนโอ้โห I can fly I can fly แล้วก็จะไฟด้วยจะตายแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมได้สีเขียวมาครับ โอ้ไม่ไหวแล้วนะเนี่ยทุกคนเริ่ม หมดแรงต่อสู้นะครับ ต้องเรียกว่ายอมจำนนกันแล้ว ผมไม่ยอมหรอก รอรีเลือดแป๊บ <laughs> อู้เจ็บมากดูดิชุด Projectile Protection เล่นเอาพังกันเลยทีเดียวนี่ถ้าตกอีกรอบนี่คงตายแล้วครับ โอ้ตอนนี้สีอีกฝั่งหนึ่งสีน้อยแล้ว เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้ว เฮ้ยเฮ้เฮ้ระวังระวัง อยู่นะมันอยู่นะแน่จริงอะครับ เอา เอาโอ้โห สีเหลืองสีเหลือง เฮ้ยแล้วถ้าเป็นสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินนะครับ อ๋อเข้าใจแล้วสีน้ำเงินคืออะไร โอ้โหโอ้โหยิ่งกว่าเทพเจ้าโอ้โหสุดยอดทำไมคนใช้โดนเอง อู้นั่นแหละจ้าซ้ำต้องซ้ำคนล้มต้องซ้ำซ้ำแป๊บ ซ้ำซาก ไอ้นี่สีไอ้นี่อ่าอยู่นี่ไปครับ ไอ้นั่นมันคืออะไรวะจำไม่ได้มันไม่ใช่สีดำนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับ มีคนบอกเข้าใจถูกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องมาบอกให้แบบเสียขวัญกำลังใจกันเลยทีเดียว สีเหลืองสีเหลือง นั่นแหละเจ้า ฮึบตูมตูมไม่โดนอีกไอ้นั่นก็หนังเหนียวอือเขียวหมากเลยดีไหมหนังแกเนี่ยโอ้โหโอ้โหแกสองตัวครับเวลี่แกครับหนีเลยนะครับแล้วก็โดนไอ้สีม่วงอีกแล้วสีม่วงไม่ยอมอ้าวไม่ยอมไอ้สีม่วงตายแล้วดินถ้าผมโดดไปจะรอดไหมโดดไปไม่ถึงครับ ทำไงดีผมอยากได้แกะที่ข้ามไปฟากนู้นได้อะแล้วมันแตกต่างจากปกติยังไงเนี่ยแมวโคตรกว่าเดิมเหรอ อ่าเอาที่สบายใจแล้วกันนะเจ๊ เอ้ยนั่นแหละจ้า เฮ้ยโอ้โหไอ้นั่นเอ้ยไอ้นั่น เฮ้ยฟันฟันฟัน ฟัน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  โอ้ยเกือบตายเอ้ยโอ้โหขอบคุณวันนี้ เฮ้ยฟัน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 เฮ้ยจ้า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 ชนะจ้า อืมขอบใจไอ้แกะม่วงดูฉันมา thank you เฮ้อเฮ้อเฮ้อคิดว่าจะไฟกับฝีมือดาบฉันเหรอ ไปฝึกมาใหม่สักสองรอบนะ น้องหนู โอเคครับก็ อืมมันดีนะครับมันดีมีราคานะครับโอเคแต่ผมว่าตอนนี้นะครับผมคงต้องได้เวลาพักกันแล้วทีเดียวนะครับโอเคนะครับใครอยากเล่นก็เดี๋ยวจะทิ้ง ไอ พี ไว้ด้านล่างให้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กันด้วยนะครับถ้าให้ดีอย่าลืมกดแชร์นะครับผมจะเว้นคำเป็นทำไมวะเนี่ยยิ่งกว่าหุ่นยนต์นะครับโอเคนะครับโดยวันนี้นะครับเรานะครับจะลาจากกันแค่นี้นะครับเจอกันใน part หน้าครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยครับส่วนนี้สวัสดีครับ bye แจ้นะครับ พูดเสียงปกติก็ได้เนาะเย่